ก็เดี๋ยวเรามาเอากล่องออกกันเลยเนาะมาดูกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมา Open Box แกะกล่องเจ้าตัว Bitzer เยอรมนีกันนะครับ Bitzer ตัวนี้เราเรียกรุ่นว่า Semi Hermetic นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัวนี้มีรูปร่างหน้าตามีโมเดลอะไรกันบ้างนะครับโอเคมาดูกันเลยตัว Bitzer ทุกตัวนะครับมันจะมีป้ายที่บอกว่าตัวมันเองรุ่นอะไรนะครับเครื่องมันจะ34แรงนะครับตัวนี้บาร์โค้ด Serial Number บอกหมดทุกอย่างนะครับซึ่งสามารถเอา Serial Number เนี่ยไปเช็คได้ว่าเป็นของจริงหรือไม่จริงนะครับก็เดี๋ยวเรามาเอากล่องออกกันเลยเนาะมาดูกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง เจ้าตัว Bitzer เนี่ย พอเราแกะออกมาแล้วตัวแรกที่เราจะต้องดูก็คืออันนี้เลยครับ ตัวโมเดลมาดูว่าโมเดลหน้ากล่องกับโมเดลที่เครื่องเนี่ยเหมือนกันไหมนะครับมันก็จะมี QR code สามารถสแกนเช็คได้นะครับไอเนี้ยเราเรียกว่า name plate ตรงนี้จะเป็นหลอดแก้วไว้ดูน้ำมันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับที่ไว้สำหรับเอาน้ำมันที่อยู่ก้นแทงเนี่ยอัดเข้าไปตามข้อเหวี่ยงนะครับเพื่อที่จะทำการหล่อลื่นของลูกสูบนะครับ ตัวนี้ก็คือฝาสูบทั้งสองฝั่งถ้าเป็น 6G มันก็จะมี 6 สูบนะครับ ตัวนี้คือสวิตช์วาล์ว มีหน้าที่ไว้สำหรับในการเติมน้ำยานะครับตัวนี้ก็ปิดไว้ข้างในเนี้ยทางเยอรมนีทาง Bitzer อัดไนโตรไว้เพื่อไม่ให้อากาศมันเข้าเพราะว่าถ้าอากาศมันเข้าได้เนี่ยตัวเหล็กตัวอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นสนิมได้นะครับอันนี้จะเป็น discharge ฝั่งขาออกซึ่งเหล็กกับทองแดงเนี่ยเราใช้ลวดธรรมดาเชื่อมไม่ได้มันต้องใช้ลวดเชื่อมพิเศษนะครับของผมจะใช้เงินหุ้มฟลักตรงนี้จะเป็นมอเตอร์ละที่เราเห็นตัวนี้คือท่อฝั่งขากลับหรือเราเรียกว่าท่อ suction นะครับตัวนี้ก็จะใหญ่หน่อยตัวนี้จะเป็นทองเหลืองก็ใช้ลวดเชื่อมหุ้มฟลักเหมือนกัน ในการเชื่อม นะครับอันนี้ก็จะเป็น service valve เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ปิดไว้เหมือนกัน โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูเจ้า ตัวบล็อกไฟกัน อันนี้นะครับชุดนี้เลยเนี่ย6แท่งเนี่ยอันนี้คือหัวลากคอมที่ผมใช้เนี่ยการต่อมันจะมีอยู่2วิธีอันดับแรกมันจะต่อแบบนี้ ก็คือพาดพาดพาดแล้วก็เอาไฟเข้า 1 2 3 1 2 3อย่างเงี้ยอันนี้จะไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าตัวมอเตอร์เนี่ยมัน30แรงตัวมันเองก็กินกระแสสูงอยู่แล้วแต่ว่าตอนเวลาสตาร์ทเนี่ยถ้าเราต่อแบบนี้ค่าไฟลูกค้าจะมหาศาลมากๆนะครับเราจะใช้ต่อแบบนี้ก็คือเอา เอาไฟเข้าสองฝั่งแล้วก็ L1 L2 L3 อย่างนี้ L1 L2 L3 ผมต่อแบบ part winding นะครับสตาร์ททีละครึ่งผมบายพาสก่อนบายพาสเสร็จแล้วเราก็ไฟเข้าฝั่งนี้ครึ่งหนึ่ง แล้วพอมอเตอร์มันออกตัวได้เสร็จแล้วปุ๊บผมก็ปิดบายพาสแล้วก็เอาไฟเข้าอีกฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของขดลวดอีกจุดหนึ่งนะครับตัวนี้ นะครับ ตัว motor protection นะครับตัว motor protection เนี่ยทำหน้าที่เช็คดูว่าตัวขดลวดเนี่ยมันร้อนไหมถ้าตัวขดลวดมันร้อนเนี่ยเราก็จะทำการตัดวงจรไม่ให้คอมทำงานนะครับไอตัวนี้คือเซ็นเซอร์ของตัว motor protection นะครับไว้สำหรับเช็คอุณหภูมิขดลวดนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือสายนี้เป็นสาย ground นะครับสมมุติว่าตัวมอเตอร์หรือตัวอุปกรณ์อะไรก็ตามเกิดมีไฟรั่วขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่รั่วลงโครงมันจะรั่วผ่านตัวนี้เข้าไปมันจะเอาไฟที่รั่วไปทิ้งที่ ground นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสาย ground มีไว้เพื่อป้องกันโดนดูดพูดง่ายๆนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ทาง Bitzer เนี่ยได้พัฒนาแล้วนะครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ยตอนเวลาที่ผมใช้งานตัวคอมเพรสเซอร์ไปเรื่อยๆเนี่ยพอน้ำแข็งมันกลับมาที่หัวคอมใช่ไหมตัวบล็อกเนี่ยมันก็จะเย็นไปด้วยมันจะทำให้เกิดน้ำแล้วน้ำเนี่ยณตอนนั้นเนี่ย Bitzer ไม่ได้ทำรูระบายไว้มันก็เลยทำให้เกิดช็อตที่หัวหลักเดี๋ยวนี้ Bitzer เขาพัฒนาแล้วครับเขาทำตรงนี้เขาเจาะรูมาให้ละเราก็แค่เอาพลาสติกตัวนี้ออกเพื่อให้น้ำอ่ะมันไหลไปตามรูนี้ เมื่อก่อนไม่มีต้องเจาะเอง เพราะว่าบางครั้งลูกค้าก็ถามว่าเจาะทำไมถึงต้องเจาะ ก็สวยๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่มีเหตุผลครับที่ต้องเจาะ แล้วก็ Bitzer ก็จะให้ถุงอันนี้มาด้วย ถุงโดเรมอน <laughs> ถุงในนี้จะมีอุปกรณ์ที่ไว้สำหรับในการประกอบติดตั้งตัวคอมเนี่ยเข้ากับชุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัวอุปกรณ์ที่ Bitzer ให้มาเนี่ยมีอะไรกันบ้างอันดับแรกเลยก็จะเป็นอันนี้เป็นคู่มือฮีตเตอร์ก้นแทงสปริงมันจะมีฝั่งแข็งกับฝั่งอ่อนประเก็น suction ประเก็น discharge เชื่อมหัวหลักเข้าด้วยกัน อันนี้จะเป็นคู่มือบอกรายละเอียดตัวคอมเพรสเซอร์นะครับว่าตัวคอมเพรสเซอร์ฮิวจุดไหนจุดฮิวอยู่ตรงไหนอันนี้ก็จุดตำแหน่งต่อไม่ว่าจะเป็น low pressure high pressure พวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นการใช้เว็บ อันนี้คือฮีตเตอร์ที่ไว้สำหรับในการอุ่นน้ำมันตัวฮีตเตอร์เนี่ยก็จะมีบอกว่ากินไฟกี่วัตต์อันนี้140วัตต์ไฟ220โวลต์ไอ้ตรงนี้นะครับเป็นรูที่ไว้สำหรับต่อฮีตเตอร์ก้นแทงซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีตัวหกเหลี่ยมอยู่ หันออกมามันเอาไว้ล็อกกันนะครับเพื่อไม่ให้พอเวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ย มันคลาย เราก็ขัดล็อกตรงนี้ เนี่ยพอขัดล็อกแล้วอันนี้ก็เอาไม่ออกแล้วตัวนี้มันจะมีไฟเข้านะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูว่า ต่อไฟตรงไหนยังไงบ้าง เราต้องมันมีน็อตอยู่เนาะเราไขน็อตนี้ออกก่อน เราก็ถอดนี้ออกมา ไอตัวนี้มันเป็นเหมือนปลั๊กนะครับที่เอาไฟต่อเข้าตรงนี้ใส่ไฟเข้าตรงนี้นะครับ ตัวมันเองเนี่ย มันจะมีรูอยู่3รูนะครับ ตอนเวลาเราต่อเราก็ต่อแบบนี้ เดี๋ยวต้องอธิบายเจ้าฮีเตอร์ตัวนี้ก่อนนะครับบางคนไม่ให้ความสำคัญนะครับว่าเอ๊ะทำไมต้องใส่บ้านเราก็อากาศร้อนอยู่แล้วใส่ไปทำไม จริงๆมันมีประโยชน์นะครับ ตัวน้ำมันเนี่ยพอเวลามันกลับมาจากในคอยเย็นแล้วนะครับตัวมันเองมันก็จะเย็นใช่ไหมครับน้ำมันเนี่ยพอเวลามันเย็นเนี่ยมันจะเปลี่ยนตัวเองจากของเหลวกลายเป็นของหนืด ประเด็นแรกนะครับพอมันหนืดเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาไปใช้เนี่ยคุณภาพจะไม่ดีแล้วครับตัวเองเนี่ยของเหลวยังไงก็ดีกว่านะครับประเด็นแรกตัวน้ำมันไม่เย็นนะครับ ประเด็นที่2ก็คือพอน้ำมันเนี่ยมันไปได้เนี่ยมันจะผสมกับน้ำยาตรงพวกชาร์ปข้อเหวี่ยงก้านสูบเนี่ยมันจะมีฟิล์มน้ำมันบางๆเนี่ยที่คอยเคลือบไว้อยู่ ทีเนี้ยตัวน้ำยาเนี่ยมันจะเป็นตัวล้างฟิล์มตัวเนี้ยออกไปพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเนี่ยถึงต่อให้น้ำมันเต็มเท่าไหร่เนี่ยแต่น้ำยากับน้ำมันมันยังผสมตัวกันอยู่เนี่ยมันจะทำให้คอมเนี่ยสึกหรอเร็วนะครับตัวนี้จะมีประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูดีๆก่อนนะครับว่าเอ้ยตัวนี้มีไหมถ้ามีมันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำมันได้ค่อนข้างเป็นอย่างดีนะครับตัวนี้สำคัญ ตัวนี้ก็คือเป็นสปริงแท่นเครื่องสปริงคอมเพรสเซอร์นะครับจะเอาไว้ใช้สำหรับในการที่ให้คอมให้ตัวนะครับ ตัวนี้คือปะเก็นฝั่ง suction เขาให้มาแถมนะครับตัวมันเองก็มีอยู่แล้วฝั่งนี้ ก่อนที่จะใส่ปะเก็นเนี่ยต้องทาจาระบีทุกครั้งนะครับเพราะว่าตัวปะเก็นเนี่ยพอเวลาเราทาจาระบีเนี่ยมันจะซีลได้ดีกว่านะครับตัวนี้อันนี้เป็นปะเก็นเหมือนกันแต่เป็นปะเก็นฝั่ง discharge ฝั่งขาออก นะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น เดี๋ยวผมทำให้ดูละกันเอาไว้ใช้สำหรับในการที่จะเชื่อมขาหัวลากเข้าด้วยกันอย่างนี้ปึ้งปึ้งแล้วก็ขันน็อต นะครับใส่น็อตขันน็อตไปให้เรียบร้อย แต่ผมจะไม่แนะนำแบบนี้นะครับเพราะว่าแบบนี้มันจะทำให้ตอนเวลาออกตัวมันจะกินกระแสสูงแล้วมันจะเปลืองไฟมากมากเลยไอ้ตัวนี้จะเป็นสะพานไฟใส่ให้ดูว่ามาใส่อย่างนี้ก็ประมาณนี้นะครับภาพรวมๆเดี๋ยวครั้งหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำหรือว่ามาแชร์เรื่องของการประกอบแท่นเครื่องนะครับว่าเอ้ยทางเราเนี่ยมีวิธีการประกอบแท่นเครื่องกันยังไงบ้างเพราะว่าในการประกอบแท่นเครื่องเนี่ยเราจะต้องวัดอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยให้มันเหมาะกับการที่เราจะตั้งอุปกรณ์ด้วย อย่างเช่น dimension ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคอยล์ร้อนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยครับเราจะต้องมาดีไซน์กันให้มันเหมาะกับอุปกรณ์นะครับ แล้วอีกอย่างที่สำคัญนะครับก็คือแนวการเดินท่อต้องอยู่ในแนวที่ ตัวคอมเนี่ยพอเวลามันสตาร์ทใช่ไหมครับมันจะให้ตัวได้เนี่ยแล้วถ้า ท่อเนี่ยไปอยู่ในแนวที่มันขัดกับแนวที่คอมมันกระชากเนี่ยมันจะทำให้ท่อมันแตกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแนวท่อก็สำคัญ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราไม่ใช่อยู่ดีจับวางจับวางแล้วทำได้ไม่ใช่ เราต้องสังเกต ส่วนหนึ่งก็คือจากประสบการณ์ด้วยเหมือนกันนะครับ เก็บประสบการณ์เนี่ยมาพัฒนาเรื่องของวิธีการทำงานเนี่ยให้มันลดปัญหาในการทำงานเนี่ยให้มันเยอะที่สุดนะครับประสบการณ์เราก็มีมา 30 กว่าปีแล้วตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วผมก็ได้รับการแนะนำสั่งสอนเนี่ยตรงนี้มา ทุกวันนี้ปัญหาของการใช้งานคอมเนี่ยมันน้อยลงแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับ หรือมีก็มีน้อยนะครับ บางครั้ง ปัญหาการประกอบเครื่องเนี่ยไม่มีละแต่มันเป็นปัญหาของการหน้างานมากกว่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มา Open Box Com เนาะ Bitzer ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่สนใจเรื่องห้องเย็นหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับระบบทำความเย็นหรือคนที่อยากจะมีห้องเย็นสักห้องเนี่ยก็จะได้รู้แล้วว่าอ๋อในกล่องคอมเนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปดีๆก็เดี๋ยวจะมีคลิปที่เกี่ยวกับงานห้องเย็นงานเกี่ยวกับความรู้ในมุมมองห้องเย็นหรือธุรกิจห้องเย็นเนี่ยให้ผู้ชมได้เรียนรู้กันหรือว่าได้แชร์ประสบการณ์กันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ